สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ หากท่านมีอาการเหล่านี้เนี่ยรับประทานหอมหัวใหญ่ช่วยได้รีบหามากินครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับหอมหัวใหญ่นั้นจัดว่าเป็นผักที่นิยมนำมาใช้ในการปรุงอาหารเพื่อบริโภคมาตั้งแต่อดีตแล้ว โดยประเทศทางตะวันตกเนี่ยถึงกับยกย่องหอมหัวใหญ่ว่าเป็นราชินีของผักเลยทีเดียวครับ สำหรับคนไทยเนี่ยใช้ในการประกอบอาหารหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นต้มเป็นผัดเป็นทอดเป็นยำ ซึ่งนอกจากว่าจะเพิ่มกลิ่นและก็รสชาติให้อาหารจานนั้นอร่อยเนี่ยยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพที่หลายคนอาจจะยังคิดไม่ถึงครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่าหอมหัวใหญ่เป็นเพียงผักที่ใช้เป็นส่วนประกอบในยำในข้าวผัดในไข่เจียวสลัดหรือว่าเพิ่มรสชาติเพียงเท่านั้นครับทั้งที่ความจริงกลับพบประโยชน์มากมาย ไปดูที่ข้อแรกครับช่วยในการลดคอเลสเตอรอลจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยในฮ่องกงนะครับพบว่าหอมหัวใหญ่เนี่ยสามารถลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีได้ครับ โดยการบริโภคหอมดิบทุกๆวันเนี่ยจะช่วยในการเพิ่มระดับของคอเลสเตอรอลที่ดีนะครับนั่นก็คือ HDL นั่นเองซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 30% จึงช่วยในการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลได้ ยิ่งไปกว่านั้นครับข้อที่ 2 ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น หอมหัวใหญ่นะครับจะมีสรรพคุณช่วยในการลดเสมหะได้ดีบรรเทาอาการไอ ได้มีการใช้หัวหอมอย่างแพร่หลายมานานครับเพื่อใช้ในการรักษาโรคหลอดลมอักเสบอาการไออาการติดเชื้อ หรือว่าเพียงแค่รับประทานหอมหัวใหญ่เนี่ย ก็ช่วยต่อสู้กับความหนาวเย็นได้อีกด้วย ข้อที่ 3 ช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการลดระดับของกลูโคสตามธรรมชาติก็คือการรับประทานหัวหอมวันละ 1 ครั้งครับ น้ำมันในหัวหอมเนี่ยจะช่วยในการปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดในร่างกาย ไม่เพียงเท่านั้นครับในข้อที่ 4 เนี่ยผลการวิจัยของต่างประเทศพบว่าหอมหัวใหญ่เนี่ยสามารถป้องกันโรคต้อกระจกโรคหัวใจโรคมะเร็งลำไส้โรคมะเร็งตับและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคไม่ติดต่อได้ ข้อที่ 5 การกินหัวหอมเป็นประจำเนี่ยนะครับจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารพฤกษเคมีครับยกตัวอย่างเช่นพวกฟลาโวนอยด์ไกลโคไซด์นะครับผมซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยป้องกันไขมันไม่ให้เกาะตามผนังของเส้นเลือดของเราครับ ข้อที่ 6 หอมหัวใหญ่เนี่ยยังสามารถนำมาใช้ทำเป็นยาทาภายนอกได้ครับ ช่วยลดอาการอักเสบและฆ่าเชื้อแบคทีเรีย นอกจากนั้นนะครับยังช่วยในการแก้พิษแมลงกัด ลดอาการบวมตามคอได้อีกด้วย ข้อที่ 7 การรับประทานหอมหัวใหญ่แบบสดๆเป็นประจำเนี่ยจะช่วยทำให้เรามีความจำที่ดีขึ้นครับ หรือว่าจะรับประทานร่วมกับอาหารชนิดอื่นก็ได้ ข้อที่ 8 ช่วยในการรักษาไข้หวัด แก้หวัดคัดจมูก ช่วยในการลดน้ำมูก โดยการนำเอาหัวหอมนะครับ ขนาดพอดีพอดีเนี่ยปอกเปลือกครับ แล้วก็นำมาทุบให้แหลกนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในแก้วน้ำที่ใส่น้ำร้อนรอไว้นะครับผม การสูดดมไอเข้าไปเนี่ยจะช่วยในการแก้อาการดังกล่าวได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าหอมหัวใหญ่เนี่ยจะมีสรรพคุณมากมาย แต่ก็มีข้อจำกัดในการกินเช่นกันครับ ก็คืออย่ากินในขณะที่กระเพาะยังว่างครับ อาจจะทำให้เยื่อบุกระเพาะเนี่ยเกิดการระคายเคืองหรือว่าอักเสบได้ และหากกินหอมหัวใหญ่เป็นจำนวนมากนะครับ ก็อาจจะส่งผลให้มีกลิ่นตัวแรงได้นะครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ครับ ก่อนจากกันเนี่ยบอกเราหน่อยว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่ชอบรับประทานหอมหัวใหญ่บ้างหรือเปล่านะครับ หรือว่านำเอาหอมหัวใหญ่มาทำเป็นเมนูไหนที่ท่านชื่นชอบ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพนะครับ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านได้ชมทุกๆวันครับ สำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ